สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับ MonGankstar นะครับผม แล้วก็เกม The Crew สอง อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาฉายเดี่ยวอีกครั้งนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี The Crew เล่นกับทีมนะครับผม ทีมทีมคือทีมซิ่งด้วยแหละที่ผมเอ่อลงไปในแฟนเพจนะครับผม ถ้าใครพลาดข่าวสารหรือไม่รู้อะไรที่งงๆก็ไปติดตามที่แฟนเพจผม TheGankstar นะครับผม เดี๋ยวไปข้างล่างให้นะครับ ก็จะอัปเดตตลอดว่าผมจะทำอะไรโปรเจกต์อะไรนะครับผมก็จะบอกตลอดนะครับผมบางทีทำไปแล้วคิดไว้แล้วแต่ว่ายังไม่เริ่มทำก็คือยังไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับผมเลยวันนี้ก็คิดว่าจะมาฉายเดี่ยวอีกรอบนะครับผมก็คือวันนี้เราจะไม่ได้มาสอนอะไรนะครับผมเพราะว่ายังไม่มีคนคอมเมนต์ว่าจะให้เราสอนอะไรนะครับผมแต่เกมนี้ก็รู้สึกมีอันนึงที่ผมจะบอกแต่ว่าผมก็ลืมไปแล้วล่ะขี้ลืมง่ายเหลือเกินนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรดีนะครับผมเกม The Crew เรา เออลืมไปว่าที่นี่เป็น map ทวีปยุโรปใช่ไหมเป็น map ทวีปยุโรปนะครับผม เราคิดว่าอเมริกามันมีที่เที่ยวหนึ่งที่ผมอยากจะไปมากผมต้องหาภูเขารัชมอร์นั่นเองเออใช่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  ผมจำไม่ผิดอ่ะอยู่แถวๆเนี้ย ต้องซูมดูอันนี้ชิคาโกนะครับผม The Crew สอง map ย่อยมากเลยว่ะ ทำไมภาคแรก map ยังดูใหญ่กว่านี้อีกนะ ผมยังงงว่าภาคสุดภาคแรกมันดีกว่าหรือไงไม่รู้นะเนาะผู้ชมน่าแถวนี้แหละจำผิด อันนี้คือโรงงานนิวเคลียร์นะผมภูเขารัชมอร์เฮ้ยนี่วะภูเขา อ่านี่ไงท่านผู้ชมผมเจอภูเขารัชมอร์แล้วครับผมเป็นที่เที่ยวของสหรัฐอเมริกานะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะผมโดยที่เราไม่ได้ขับไกลขนาดนี้หรอกนะ เพราะผมอยู่นี่ ผมอยู่ตั้งนี่นี่นี่ไมอามี่เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำ warp ไปทำการ warp ไปที่ชิคาโกแล้วกัน จะได้ง่ายทางก็ไม่ได้ยาว โอเคเรา warp มาที่ชิคาโกแล้วครับผม มาอยู่ในตรงหญ้าเนี่ย โอ้โหเมืองชิคาโก frame rate ตกมากเลยนะผู้ชมเพราะว่าตึกมันเยอะนะครับผม โอเคนี่คือเมืองชิคาโกนะครับผมแหม เมืองเยอะเกิน ตึกตึกที่เมืองตึกตึกเยอะ นี่ให้ จี พี เอส นำทางไปที่ภูเขารัชมอร์นะครับผม สวยมากๆเลยต้องมาดูที่จริงซะแล้ว โอเคเราต้องเลี้ยว ซ้ายนะครับผมไป วันนี้ผมก็ไปกับเจ้า ซี บี อาร์ พัน เอช พี เหมือนเดิมนะครับผม ซี บี อาร์ พัน อาร์ เอช พี นะผมเป็น เอช พี สอง ด้วยตัวนี้ frame rate ตกมากเลยเมืองชิคาโกเนี่ย ต้องทำใจนะคอมผมไม่ได้แรงที่คิดหรอก แต่ก็เล่นด้วยเท่าที่เล่นได้นะครับผมผู้ชมที่ผ่านมาก็ ก็กราฟิกประมาณนี้แหละ แต่ก็ดูได้แหละมั้งผมว่า ถ้าอัพคอมผมคงไม่ปรับสูงหรอกครับผู้ชมผมปรับ medium พอให้ได้เงา นี่ขนาดปรับ low มีเงา มีอะไรก็สวยแล้วนะผมว่า หมอบครับหมอบหมอบหมอบ ซี บี อาร์ พันโคตรสนุกเลย รถต้นไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะ ความเร็วไม่ได้ขึ้นสามร้อยเวลขนาดนั้นนะ ถ้าเป็นพวกไอ้รถที่ The Crew ที่ผมรู้ว่าเดี๋ยวความเร็วขึ้นสามร้อยทีเดียวอ่ะก็จะเป็นพวก เค ที เอ็ม ประมาณนี้แล้วก็ ซู เอส พันเนี่ยแหละที่มันขึ้นสามร้อยขึ้นเลย อันนี้มัน มันไม่ค่อยมาเนิบๆเห็นไหมครับผู้ชม แต่รถความแรงมันมีเห็นไหม ถึงแม้ความเร็วไม่ได้ขึ้นสามร้อยเร็วนะครับผู้ชมแต่ว่า ซี บี อาร์ พันที่ The Crew เอามาเนี่ย ค่อนข้างจะโค้งดีเลยทีเดียว โค้งดีกว่าเอ่อ เอส พันอะผมว่าเพราะว่ามันเป็นรถที่โค้งลึกมากนะผม ผิวคล่องตัวด้วย เมืองชิคาโก้รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลองไปเมืองนิวยอร์กจะขนาดไหน เออผมเลยใช่ไหม ใช่กูเลย โอ้โห โค้งลึกจริงครับผู้ชม โค้งลัด ลัดโค้งเลย ชนเสาไปทีนึง เบรก เนี่ยไหม มันโค้งดี ตอนนี้เรากำลังจะไปเขารัชมอร์นะครับผม เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปด้วยนะครับ เดี๋ยวรูปถ่ายผมลงในเพจเอาไว้นะครับผม ข้างซ้ายก็เป็นโรงงานนิวเคลียร์ที่เราเห็นใน map กันนะครับผม ออกมานอกเมือง frame rate วิ่งนิ่งมากเลยครับผู้ชม เพราะว่ามันไม่ได้ render อะไรเยอะไง ผมเป็นคนเล่น The Crew บ่อยนะครับผู้ชม เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นคนติดเกมแนว Racing Open World พวกเนี้ย แล้วก็ชักนำให้ตัว ตัวผมไปชอบพวกรถเก๋งซิ่งสไตล์ญี่ปุ่นนะที่ผมชอบอะส่วนมากวัยรุ่นทุกคนชอบนะครับผู้ชม อยากจะมีครอบครองในชีวิตจริง แต่ก็รถด้วยด้วยความที่รถราคาเป็นล้านเขาก็ไม่ค่อยแคร์เรื่องเท่าไหร่ ถ้าเขามีทำงานมีตังค์นะครับผม แต่ผมก็ชอบก็ชอบแหละ ผมผมว่ามองมองเป็นว่าอนาคตหน้าทำงานค่อยเอาแล้วกัน เพราะรถญี่ปุ่นหายากตอนนี้ก็คิดว่าจะเป็นพวกนิสสันน่ะผมเลยคิดว่า เราไม่ได้รวยที่คิดอะ เล่นรถที่เป็นตระกูล Honda รถยนต์นี่แหละ แต่ใจจริงชอบซูเปอร์ว่ะ <laughs> ซูเปอร์แม่งแบบ เครื่อง สอง เจ แซด อะ ผมชอบซูเปอร์มาตั้งแต่หนัง The Fast ภาคแรกแล้วล่ะ แต่ก็จากซูเปอร์ก็มาชอบสกายไลน์หรือพวกนิสสัน อาร์ สามสี่ นี่แหละ คือชอบชอบเหมือนผมชอบเหมือน ในตัวละครไบรอันโอคอนเนอร์หรือพอล วอลเกอร์นั่นเอง ผมชอบตามมาอย่างนี้เลย คือรถ คือเข้าใจว่าคุณผู้ชมก็คือรถยุคเก้าสิบหรือรถแบบว่าเก่าๆเนี่ยแม่งมีแรงมากเลยนะ คือแบบ เราดูทรงมันอาจจะรถบ้านๆแต่ความแรงมันมันซ่อนไว้อะโอเคเลี้ยวขวาข้างหน้า เส้นทางนี่แบบเอาผมนึกถึงต่างจังหวัดที่บ้านแม่ผมเลยเนี่ย เอ่อจังหวัดสกลนครเนี่ยเส้นทางจะไปอย่างเงี้ยไงฟ็อกซี่ฟ็อกซี่จิ้งจอกครับจิ้งจอก สาระจะมีนะครับผม ถ้าลองไปดูคลิปไอ้จิ้งจอกสีส้มที่มันจะมีฝรั่งผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบชอบเรียกเรามาเล่นน่ะโอ๊ยชนเสาไฟไปทีนึงผมชอบนะเสียงจิ้งจอกสีส้มมันมันมันเสียงมันน่ารักอะ โอ้ยเส้นทางนี้แบบสุดยอดมาก แทบจะขึ้นภูแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใกล้ถึงแล้ว เห็นยังครับผู้ชมนี่ อยู่ตรงนี้ยังเห็นเลยฮะผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆกัน อ่าเราถึงแล้วครับผมท่านผู้ชมภูเขารัชมอร์นะฮะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยว ผมเลี้ยวนี่ดีกว่า ผมจะถ่ายรูป ที่เป็นวิวของมอเตอร์ไซค์เขาจะถ่ายแบบนี้โอเค กดป้าบเขาให้คือมันใหญ่ดีนะผมว่าสถานที่เวลาลงมาเจอภูเขารัชมอร์เนี่ยมัน เป็นเส้นทางที่แบบค่อนข้างตื่นตาตื่นใจอยู่นี่ ภูเขารัชมอร์นะ มุมนี้ก็โอเคนะได้ได้ได้แสงได้แสงได้ต้องบอกว่าตัวละครผมเป็นผู้หญิงนะแต่หุ่นมันเหมือนผู้ชายโอเคนี่นี่สวยงามสวยงามผมขอปรับซูมก่อนเออเพราะว่ายิ่งซูมรถยิ่งชัดนะผู้ชมแล้วก็เห็นผิวรถแบบสมจริงมากปรับให้แดดส่องให้มันส่องนิดๆอ่ะ พระอาทิตย์จะขึ้นถ้าเรามาเที่ยวตอนที่ บ่ายๆก็ไม่โอเคนะ <laughs> เป็นคนชอบแต่งภาพอะไรให้มันสดๆเนี่ยแหละเกมนี้หลักการแต่งภาพก็เอามาใช้จาก Lightroom ก็ได้นะฮะไม่ยากเลยอันนี้คือขอบดำผมใส่หน่อยเพราะว่าชอบถ่ายรูปอะไรวะคือจริงถ่ายรูปก็ชอบขอบดำนะเหมือนคนนอนดึกอะไม่ใช่นะครับผม <laughs> แล้วก็เราก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะผมสังเกตว่าภาพจะสว่างขึ้นมาเองเพราะว่าผมลงมอดภาพสวยนะฮะ เราถ่ายเสร็จแล้ว อย่าดูทีนี่คือภูเขารัชมอร์นะผมมองไม่เห็น <laughs> เพราะว่ามุมมองเราอยู่ต่ำเกินไปนะเดี๋ยว มองไม่เห็นเออ ประมาณนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราขับไปตรงนู้นดีกว่า คือเกมนี้ไม่สามารถแหงนแหงนได้นะผมเออแต่แหงนเมาส์ได้นี่ไงผมแหงนเมาส์ดู นี่นะผู้ชมก็ใหญ่อยู่นะเดี๋ยว ลองเอาภาพจริงมาเทียบอ่ะ คือภาพที่เขาไปถ่ายนี่ถือว่าโอ้สุดยอดเลยสถานที่เที่ยวนะผมห้ามกวนเสียงดังนะผม ที่ผมรู้เพราะว่าตอนที่ไปเขื่อนขุนด่านหรืออะไรเนี่ย ห้ามเบิ้ลเครื่องเลยจอดที่เฉยๆถ่ายรูปได้ แม่งก็ยังมีแก๊งมันจะมีแก๊งบิ๊กไบค์บางกลุ่มก็เสือกเบิ้ลเครื่องเพื่อโชว์อะไรแบบนี้ผมไม่รู้ว่าต่อไปมันมีที่เที่ยวอะไรบ้างนะผมเออลืมไปเราอยากไปนาซานี่หว่าจะไม่ผิดนาซาอยู่แถวไมอามี่นะผู้ชม เดี๋ยวเราจะ warp มาที่ไมอามี่ก่อนใครที่ดูซีรีส์หนังสืบสวนไมอามี่เนี่ยที่นี่แหละครับผม เดี๋ยวผมจะพามาเรา warp มาตรงนี้เลยมาบ้านนี่แหละเพราะว่าบ้านเราอยู่ไมอามี่ อะไรเนี่ย เอช คิว อ๋อท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไป เอช คิว ก่อนดีกว่าเพราะว่าผมไปเคลียร์ไอ้ของไปย่อยของก่อนเพราะว่าของที่เก็บมาตอนแข่งรถปั๊มตังเนี่ยมันมันเต็มนะฮะผู้ชมเดี๋ยวเก็บไม่ได้เฮ้ยช่วงนี้ถ้าพูดตามถ้าพูดในชีวิตผมนะก็คือตอนนี้นอนดึกแทบทุกวันเลยไม่เชิงดึกนะครับผู้ชมนอนเช้าก็มีอะไรหลายอย่างเลยก็ความรู้สึกตัวเองที่มันเบื้องหลังอะผมผมไม่ค่อยอ่ะถ้าพูดตรงความรู้สึกเรื่องความรักนี่แหละครับผู้ชมเพราะว่าผมแบบ อืมพูดไม่ออกเหมือนกันนะไม่เป็นไรหรอกท่านผู้ชมผมก็ยังแบบพอทำผลงานที่ไม่ค่อยจะแสดงออกด้วยความเสียใจของตัวเองนะผม เพราะว่าคือผมขอให้เรื่องความรักอดีตหรืออะไรเนี่ยมันมันมันดีสำหรับเรามากมากกว่า นะ นี่ขนาดพูดไปจะกั้นน้ำตาไม่ไหวอยู่แล้วต้องขออภัยท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่อยากทำมาให้ขายหน้าช่วงนี้ก็เกม cast ไม่ค่อยจะมีนะผู้ชมช่วงโควิดผมก็พยายามหาเกมอะไรที่มานั่งให้มันสนุกสนุกนะผมอย่างเช่นเกม The Crew เนี่ยมันไม่ค่อยมันมันเป็นเกมที่ถามว่าเก่าตั้งแต่ปีสิบหกแล้วล่ะแต่ว่าเอามารีใหม่ได้เพราะว่าเราลองเปิดใจเล่น The Crew เอ่อที่แข่ง Extreme นะท่านผู้ชมก็คือเป็นพวกมอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์สนั่นเองนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าจะพาท่านผู้ชมไปเล่นมอเตอร์คอร์สกันนะครับผมเหิน เหินเนินตีลังกาเลยทีเดียวนะฮะก็จะมีแขกรับเชิญด้วยนะครับผมสองคนหรือหนึ่งคนก็ไม่รู้นะผมโอเคที่ต่อไป ผมจะพาท่านผู้ชมไปนาซานะครับผมซึ่งเกมนี้มีลิขสิทธิ์แรงมากนะผมเขาเลยเปลี่ยนจากชื่อฐานนาซาเป็นชื่ออื่นนะผมลองไปอ่านเอาเองนะ <laughs> หลายคนเล่น The Crew แล้วเขาน่าน่าจะรู้ว่านาซาตรงไหนแต่คนขับไปก็อาจจะงงว่าเอ้ยทำไมมีจรวดหัวปีตรงนี้เยอะจัง ตรงนั้นแหละครับผมฐานทัพนาซามันจะอยู่ตรงนี้นะครับผู้ชมอันนี้คือริมทะเลนะผม ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมาถ่ายรูปนะผู้ชมเพราะว่า ถ้าเราปรับเวลาให้มันให้มันแสงดีหรือเวลาพระอาทิตย์ตกดินอะพระอาทิตย์ตกดินจะสวยมากนะครับผมถ่ายตรงสะพานที่อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ นี่คือฐานทัพนาซานะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกัน สังเกตคลิปที่แล้วผมเสียงเปลี่ยนมากครับผู้ชมเพราะว่าตามอายุแหละผมเริ่มโตขึ้นโตขึ้นเสียงก็ต้องเปลี่ยนนะฮะเสียงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไงไม่รู้อะแล้วก็พูดไม่ชัดด้วย <laughs> ไม่ได้แคสเกมนั้นก็งี้นะผู้ชมไม่ต้องถือสากันสถานที่จริงผมไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวผมไปหาภาพ Google มาใส่ให้ดูเทียบกันเลยนะฮะ โอ้ยโทษที ผิดเลนผิดเลน โอ้รถเยอะจริง ฐานทัพนาซานะครับผมเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแล้วเราทำเวลาให้มันเช้ากันนะผมถ่ายกลางคืนภาพมันสว่างมาก โอเคข้างหน้าเราก็เลี้ยวขวาไปนาซานะครับผม ฐานทัพนาซานะผม นี่วิ่งจากตรงนี้เราจะเห็นตึกบัญชาการของนาซานะผมซึ่ง ถ้าซูมดูดีๆเขา เคร่งเรื่องลิขสิทธิ์นะผู้ชม player ตรงนี้มาทำอะไรตรงนี้ เวลสี่สิบเจ็ด you what is that สงสัยกำลังเลือกรถอยู่มั้ง <laughs> ฐานทัพนาซาถ้าเห็นตรงตึกด้านซ้ายนะผม ก็ทำถ้าจำไม่ผิดมันมีจริง ผมเห็นตึกนี้ถ้าเห็นก็เห็นในหนัง Transformer นี่แหละผมเห็นตึกนี้เลยอะ เดี๋ยวผมผมจะลองไป search หา Google ดูว่าฐานทัพนาซาเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า คือมีคนทำงานนาซาจอดรถเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ตรงนู้นก็เป็นที่จุดจุดปล่อยกระสวยนะผมซึ่งอยู่ห่างไกลมากนะฮะผู้ชมแล้วก็ ถ้าไม่มีการเดินทางไปอวกาศสังเกตนะเขาจะมีถนนใกล้ๆมากแต่ถ้าจะมีการเดินทางไปอวกาศเขาจะปิดที่นี่แล้วก็เต็มตัว เอ่อจัดพื้นที่ในการปล่อยจรวดนั่นเองหรือเปล่านะอันนี้ผมเดาไว้ก่อน เพราะว่า จุดปล่อยกระสวยอ่ะห้ามห้ามมีอะไรเข้าไปใกล้เลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาเขาปล่อยอ่ะไอพ่นพวก ไอพ่นพวกควันเนี่ยจะเยอะมากนะผมต้องอยู่ห่างประมาณช่วงนี้เลยแหละ ฐานทัพนาซาเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นซะแล้ว ลิขสิทธิ์ครับผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวครูตะเข่งเรื่องลิขสิทธิ์มากนะผมค่อนข้างกลัวเลยแหละ จะขอลิขสิทธิ์แท้มาก็ยากนะผมก็ต้องเปลี่ยนชื่ออะไรพวกนี้นะผม ขนาด ซี บี อาร์ พันจะเข้ามาได้เขาซื้อลิขสิทธิ์ก็แพงเอาเรื่องนะผู้ชมซื้อลิขสิทธิ์จากค่ายรถจริงๆเพื่อมาทำโมเดลรถให้เราได้ขี่กัน จนถึงทุกวันนี้นะ โอเคเราเห็นจรวดกระสวยแล้วครับผมอพอลโลสิบเอ็ดนะฮะอพอลโลนะผมไม่ใช่อพอลโลนะฮะนั่นมันไข่พะโลโอเคตรงนี้คือจุดที่ผมชอบมาถ่ายรูปนะครับผม โอเค ถ้าผู้ชมจะเห็นในถ้าจะเห็นในแฟนเพจผมอะผมชอบเอา Dodge Charger มาถ่าย และนี่มุมที่ผมถอยหลังจะเป็นมุมโปรดผมเลย ทำไมธงมันแดวอย่างนั้นนะ <laughs> ลมมันลมมันดีขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งเวลาผมถ่ายนะผมถ่ายตรงนี้ผมไม่ค่อยจะถ่ายให้เห็นจรวดนะผมแต่ว่าถ่ายให้เห็น บรรยากาศก็เพราะว่าเราอยู่นาซานะครับผม ให้มันดูเหมือนจริงนะผม อย่าไปใส่ใจ ล้อจมดินเลยปรับให้มีแดดมีเงาหน่อยก็ได้จะได้ดูดีหน่อยประมาณนี้แล้วกัน ไผทักมาเนี่ย ช่วงนี้ก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนท่านผู้ชมเพราะว่าผม อยาก มีเวลาอยู่กับตัวเองนะฮะ คือก็เรามีปัญหากันนิดหน่อยนะท่านผู้ชมแก๊งเพื่อนผมแต่ผมก็ไม่ได้ โกรธไม่ได้ใส่ใจอะไรมากหรอกคือคนเราคิดคิดกันเองได้นะฮะรวมรวมรวมถึงตัวผมด้วยเขาจะมองผมยังไงผมก็ไม่ได้สนอะไรหรอกครับผู้ชมเพราะว่าผมคือเขาจะมองผมในแบบเก่าๆผมก็ไม่อยากให้มองแต่ผมก็บังคับเขาไม่ได้ปล่อยให้เขามองไปผมก็ไม่ได้อะไรหรอกคือผมรู้สึกว่าผมยังเป็นผมคนผมก็ผมก็ยังเป็นผมอ่ะเออประมาณนี้แหละก็ใครเวลาใครมีเพื่อนทะเลาะกันแบบไม่เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องก็พยายาม อย่าพูดชนะเพื่อนนะผู้ชมก็ฟังเหตุผลจากที่เขาบอกเราหน่อยบางทีเพื่อนทุกคนเขาเป็นห่วงเรานะฮะเราเป็นอะไรเขาเป็นห่วงนะผม ตราบใดที่เราไม่เหลือใครเราก็ยังมีเพื่อนนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนแล้วกันครับผู้ชมเพราะว่าเพื่อนเดี๋ยวนี้แม่งแม่งตัดเพื่อนกันง่ายเพราะเรื่องไร้สาระนะครับผมถือว่าให้เป็นความรู้ไปด้วยแล้วกันนะครับโอเค ซี บี อาร์ พันเราได้แล้วแต่ว่าภาพมันจะแตกๆนิดนึงเพราะว่า ด้วยกราฟิกผมเองนะท่านผู้ชมผมก็ต้องซูมกว่านี้นี่ซูมแล้วผิวรถจะดูธรรมชาติมาก แต่พอซูมแล้วทำยังไงให้ภาพมันดูดีก็จากที่ผมบอกอย่าไปอย่าไปโฟกัสที่ด้านหลังจรวดนะผมโฟกัสที่ตัวรถแล้วก็โฟกัสวิวด้านหลังให้หมดหรือว่าเราจะเอานี่ธงอเมริกาไว้ด้วยนะผม ยาอเมริกาที่นี่อเมริกานะครับผมก็นี่เลยโอเค ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม ไม่มีอะไรมาก ผมก็แค่พามาเที่ยว <laughs> จุดที่ผมหาเจอของเอ่อ The Crew นะผมเป็นสถานที่เที่ยว ถ้าพูดแบบตรงๆนะ เป็นสถานที่เที่ยวจริงนะครับผม พวกภูเขารัชมอร์กับฐานทัพนาซาใครๆก็รู้นะผมถ้าไม่มีที่จริงก็คงไม่มาให้เห็นหรอกท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปปิดคลิปตรงริมทะเลกัน ตรงนี้คือจุดอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมาถ่ายรูปท่านผู้ชม เพราะว่าแต่ผมบอกว่าตั้งเวลาเราสามารถตั้งเวลาให้มันพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ ก็ถ่ายให้สวยงามได้เลย อันนี้คือพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นละมั้ง เอ้ยไม่ได้ขึ้นดิตอนเราตกดินเพราะว่าผมตั้งมาหกโมงเมื่อกี้ ต้องมาเจาะข้างหน้าหน่อยเพราะตรงนี้เป็นทางขึ้นนี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ได้ feel อะไร ถ้าผมถ่ายรูปผมก็ได้ feel ไอ้พวกริมทะเลชลบุรีของ ริมอะไรนะสะพานริมหาดชลบุรีนะผม ก็จะได้ feel แบบนี้เลย แต่อันนี้พระอาทิตย์จะตกดินนะครับผู้ชม ผมจะลองกอเวลาดูว่ามันจะตกดินแล้วภาพสวยไหม มันตกดินแบบไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ท่านผู้ชม อยากให้ตกอีก โอ้ย ตกเกินไป แต่ภาพมันสว่างเกินนะผู้ชม เพราะว่านี่นี่นี่ผมต้องปรับให้เป็น sky คือท้องฟ้าแบบ ปลอดโปร่งปกติ ลดเราลดแสงตรงนี้หน่อย โอเค ภาพ ภาพ ภาพธรรมชาติก็ต้องสีสด สว่างสว่างก็ เอ่อ อันนี้ผมขอนี่นี่ผมเอาความสว่างนี่ลง อือฮึ ตัวละครผมกำลังมองพระพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะผู้ชม แม่ เมื่อไหร่โควิดจะหมดสักที อยากจะไปพาริมหาดชลบุรีมากเลย ผมก็อยากไปดูแบบบรรยากาศนี้นะผู้ชม เพราะว่าแบบ มัน นี่มันก็จะพูดว่ากี่ปีนะที่โควิดไม่เคยหาย มาตรการดูแลไม่ดี รัฐบาลก็หัว โอเค เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า อย่าไปพูดถึงนอกเรื่องเลย โอ้เห็นแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> คือแบบพระอาทิตย์ตกดินมันสวยอ่ะผู้ชมผมแบบโอ้โห คือเคยไปทะเลกับรุ่นน้องปีใหม่เมื่อเมื่อปีที่แล้วอ่ะหรือว่าปีที่แล้วไหมปีที่แล้วอ่ะแล้วไปเขาดาวที่บางแสนพัทยานะผู้ชมผมได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินแค่ครั้งเดียวตอนนั่งริมหาดอ่ะแต่เราแบบ อืมน้ำตาจะไหล มันสวยอ่ะผู้ชมเพราะว่าแบบ มันไม่เคยเห็นอะไรสวยๆขนาดเนี้ยคือตอนนั้นเห็นคนเดียวด้วยตอนนั้นผมยังไม่มีแฟนเลยตอนช่วงปีใหม่ตอนเขาดาวไปบางแสนอ่ะผมขับร้อยห้าสิบของผมไป M slash นั่นแหละ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูในคลิปไอช่องอีกช่องหนึ่งของผมว่าเป็นช่อง M เอ็ม ที slash story นะผมก็โปรโมทนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมเลิกทำแล้วนะครับผู้ชมเพราะว่าผมทุ่มเทมาทำช่องเกมของตัวเองเต็มตัวแล้วนะฮะ ก็ไปดูได้นะผมจะเป็นคลิปเที่ยวบางแสนตอนเขาดาวนะฮะ ก็เป็นมันจะมีฉากพระอาทิตย์ตกดินที่แบบสวยงามมากผมแบบน้ำตาไหลอะผมไม่ได้เห็นแบบฉากสวยๆนะผมคือได้เห็นแบบตอนที่อยู่คนเดียวโสดมาทั้งชีวิตนะผมก่อนจะมีแฟนตอนนั้นยังไม่มีเลยนะครับผมตอนพอมีก็เราก็ไม่ได้ไปแบบนี้เลย ก็สุดท้ายก็ต้องมาจบกันที่แค่เดือนเดียว ผมไม่รู้ว่าชีวิตผมมันเป็นยังไง อะไรทุ่มให้ผมมันอยู่คนเดียว ผมก็พูดตัวเองว่าผมไม่ดีพอหรอ เราก็เป็นแค่คนธรรมดาไอการที่ว่าธรรมดาเนี่ยมันทำให้หลายๆเรื่องคนคิดไม่เหมือนเรานะครับผู้ชมเราจะเป็นยังไงเราก็ขอให้เป็นตัวเองนะผมใครจะรับตัวเราไม่ได้แต่เรารับได้ในตัวที่ตัวเราเป็นนะฮะก็ ก็ต้องสู้ต่อไปนะผมเดินหน้าต่อไปยังไงอนาคตข้างหน้าเราก็ต้องมีทุกอย่างที่ดีขึ้นนะครับผมก็ขอจบด้วยคติสอนใจวันนี้แล้วกันนะเพราะว่าท่านผู้ชมเพราะผมก็รู้สึกแบบนี้มาทั้งเดือนแล้วนะครับผมตั้งแต่ที่ผมจบกับความรักนั้นไปคือผมต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ที่เอาเรื่องแบบนี้มาเพราะว่าบางทีผมเป็นคนต้องพูดอยากจะพูดเพราะว่าถ้าไม่พูดมันก็รู้สึกว่าเราเราเก็บกดมาทุกวันมันมันยังไงก็ไม่รู้ท่านผู้ชมผมก็พูดไม่ค่อยออกแต่ผมสังเกตว่าทำไมปั๊มเบรกไม่ตรงกับดิสเฉยเลยโอเคท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ TheGankstar ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆนาทีนะครับผมทุกครั้งที่ผมลงคลิปนะฮะผมก็ต้องตั้ง ตั้งใจตั้งสติในการจะทำผลงานออกมาให้ดีขึ้นนะผมและขอลาไปด้วยภาพพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ The Crew นะครับผม มาเป็น The Fast แน่นอนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม